สมาร์ทโฟน OPPO Reno15 Series ปีนี้กลายเป็นหัวข้อพูดถึงอีกครั้ง เพราะมีข่าวลือว่าอาจมาพร้อมรุ่นท็อปอย่าง OPPO Reno15 Pro Max ที่มีกล้องหลักความละเอียดสูงถึง สองร้อย เอ็ม พี และใช้ชิป Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ในการขับเคลื่อน ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในประเทศจีนภายในปีนี้เท่านั้นแต่ความน่าตื่นเต้น ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น เพราะนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองว่ามันเป็นการก้าวไปอีกขั้นของเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนที่ต้องจับตามองให้ดี ปกติแล้ว OPPO Reno Series จะเปิดตัวรุ่นใหม่ ประมาณ สอง รุ่นต่อปี ซึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้เปิดตัวรุ่น Reno สิบสี่ ไปแล้ว คุณสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่ https colon slash slash reuters com slash oppo reno หนึ่ง สี่ and oppo reno หนึ่ง สี่ pro launch specification slash และตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเวลาที่จะได้เห็นการเปิดตัวของ Reno15 Series อย่างเป็นทางการ ซึ่งข้อมูลลับจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้อย่าง Yogesh Brar ก็เผยว่าจะมีการเปิดตัวถึง สาม รุ่นคือ OPPO Reno15 Reno15 Pro และรุ่นสุดยอดอย่าง Reno15 Pro Max สำหรับรุ่น Pro Max คาดว่าจะมาพร้อมหน้าจอ OLED ขอบแบนขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วความละเอียดระดับ หนึ่ง จุด ห้า เค มีอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และเทคโนโลยี แอล ที พี โอ ที่สามารถปรับลดอัตรา refresh rate ลงเหลือเพียง หนึ่ง เฮิรตซ์ เพื่อช่วยประหยัดพลังงานและแน่นอนว่าขับเคลื่อนด้วยชิป MediaTek Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นชิปเดียวกับที่ใช้ใน Oppo Find เอ็กซ์ แปด การออกแบบหน้าจอยังคงเน้นความสวยงาม และความลื่นไหลของภาพ แม้ว่าในเรื่องของแบตเตอรี่จะยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด อย่างเป็นทางการแต่แหล่งข่าว คาดการณ์ว่าอาจมีความจุสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างใหญ่ และน่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างเต็มที่ อีกทั้งสเปคสำคัญอื่นๆ ก็ยังคงครบถ้วน เช่นเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้ หน้าจอรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด เอ็น เอฟ ซี รวม ถึงรันบนระบบปฏิบัติการ ColorOS 16 บนพื้นฐาน Android 16 โดยคาดว่า OPPO Reno15 Series จะเปิดตัวในประเทศจีน ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก่อนที่จะตามมาด้วยการเปิดตัวในตลาดทั่วโลกในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นข่าวที่น่าจับตามองสำหรับคนที่รอคอยเทคโนโลยีใหม่ๆ ของสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมจะเป็นอย่างไรถ้าทุกอย่างเป็นจริงตามข่าวลือ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับแนวโน้มของการเพิ่มกล้องความละเอียดสูง และเทคโนโลยีชิปสุดล้ำในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ มาแสดงความเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย